กระทรวงคมนาคมปฏิเสธข่าวยกเลิกโครงการแทรมภูเก็ตค่ะ ย้ำว่าต้องแก้ปัญหาคอขวดจราจรและขยายถนนนะคะ ก่อนที่จะเริ่มโครงการแทรมหลังปี 2573 นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมยืนยันว่าแผนพัฒนาระบบขนส่งมวลชนของจังหวัดภูเก็ตไม่เคยถูกยกเลิกไม่ได้พับโครงการแต่เป็นการจัดลำดับให้โครงการขับเคลื่อนได้อย่างเป็นระบบเพื่อไม่สร้างปัญหาการจราจรซ้ำซ้อนนายพิพัฒน์ชี้แจงว่าโครงการรถไฟฟ้ารางเบาเป็นโครงการขนาดใหญ่ใช้พื้นที่เกาะกลางถนนและต้องพึ่งพาโครงสร้างทางกายภาพจำนวนมากหากดำเนินการโดยที่พื้นผิวจราจรและคอขวดหลักยังไม่ถูกแก้ไขจะทำให้เกิดปัญหารถติดรุนแรงกว่าที่เป็นอยู่จึงกำหนดแนวทางดำเนินงานเป็นขั้นตอนชัดเจนเริ่มจากแก้ถนนแก้คอขวดแก้จราจรก่อนค่ะแล้วจึงเข้าสู่การพัฒนาระบบรางในระยะถัดไปดังนั้นเรื่องเร่งด่วนคือแก้รถติดภูเก็ตก่อนผ่านโครงการอุโมงค์กระทู้ป่าตองหรือทางด่วนภูเก็ตระยะที่ 1 วงเงิน 16,759 ล้านบาทขณะนี้อยู่ระหว่างเตรียมเปิดซองประมูลในเดือนมกราคมและมีกำหนดก่อสร้างแล้วเสร็จเปิดให้บริการปี 2574 จากนั้นก็จะเป็นโครงการทางด่วนระยะที่ 2 ช่วงเมืองใหม่เกาะแก้วกระทู้วงเงินลงทุน 46,752 ล้านบาทล่าสุดคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเห็นชอบรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมแล้วคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างปี 2570 และเปิดให้บริการในปี 2574 ไปพร้อมกับระยะที่ 1 เมื่อจัดการพื้นถนนโครงสร้างจราจรและพฤติกรรมการเดินทางของประชาชนมีความพร้อมแล้วจึงเริ่มโครงการแทรมภูเก็ตระยะที่ 1 ช่วงท่าอากาศยานภูเก็ตถึง 5 แยกฉลองคาดว่าจะเริ่มดำเนินการหลังปี 2573